สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ศุภกานต์สมุนไพรจะพาท่านผู้ชมมาชมสมุนไพรที่ชื่อว่า ตะลุมพุกนะครับ ช่วงนี้ก็ เข้าหน้าฝนแล้วพอดีแล้วครับ เข้าถึงหน้าฝนแล้วฝนตกชุ่มฉ่ำ ต้องลุยน้ำเข้ามา หาเจ้าตัวนี้ครับ นี่ครับตะลุมพุกครับ ตะลุมพุก เราเคยได้ยินคำว่าตะลุมพุกนะครับตะลุมพุก ไม่ใช่แหลมตะลุมพุกแถวภาคใต้นะครับอันนี้เป็นตะลุมพุกเป็น พืชสมุนไพรนะครับ ตะลุมพุกเป็นไม้ รอเลื้อยนะครับ เขาจะเกิดใน แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ อย่างประเทศไทยอย่างนี้ก็มีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคลิปผมจะเป็นยังไงเพราะบรรยากาศปิดครับ เมฆมากบรรยากาศปิด เดี๋ยวผมให้ดูลูกนะครับในลูก ตะลุมพุก นะครับ คล้ายๆผลมะนาว มันก็เยอะด้วยนะครับ เจ้าตะลุมพุก เป็นไม้ เถารอเลื้อยนี่นะครับ ลักษณะของใบเขาจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีหนาม ขึ้นตามข้อครับ เห็นไหมครับมีหนาม กิ่งแค่อย่างเงี้ยก็มีหนาม ครับ เหลือน้อยเต็มทีแล้วท่านผู้ชมครับ นี่เขาเลื้อย เขาอาศัยต้นโพอยู่ครับ เขาเลื้อยไม่ถึงเขาก็เลย อยู่ได้อย่างเงี้ย ผมจะแพร่ลงมาครับ แพร่ลงมา ทั้งต้นนี้เป็นยาเลยนะครับ นี่ครับหนามครับเข้าใกล้ไม่ได้นะครับหนาม อันนี้น่าจะ มีคนตัดไปทำยาแล้วครับ ทีนี้ ผมจะมาพูดถึงเรื่องสรรพคุณทางยาของ เจ้าสมุนไพรตะลุมพุกนะครับ ซึ่งผมจะ จำแนกเป็นข้อๆ ตามส่วนที่เขาใช้ครับอย่างเช่นใบ ผลรากอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมลืมบอกไปว่า ดอกของเขาเป็นสีขาวนะครับก่อนหน้านี้ ที่จะเป็นลูกเนี้ยดอกก็จะเป็นสีขาวๆครับกลิ่นหอมครับ ครับ เอาเรามาดูสรรพคุณทางยาเลยนะครับ ส่วนที่เป็นยอดอ่อนนะครับ ยอดอ่อน นี่ครับ ก็คือส่วนที่เป็นปลายใบนะครับ ยอดอ่อนเขาใช้กินแก้อาการท้องร่วงท้องเสียนะครับ ส่วนที่เป็นเปลือก ครับ ตามมาดูครับ เปลือกนะครับเปลือก และรากใต้ดินนะครับ รากใต้ดินเปลือกและรากใต้ดินใช้ต้มน้ำดื่ม แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย เป็นยาบำรุงร่างกาย ในท่านชายนะครับ หรือว่า แก้เจ็บ ตามข้อต่างๆของร่างกายนะครับ แล้วก็เปลือกและแก่นนะครับแก่นก็คือส่วนที่อยู่ข้างในนะครับ เปลือกและแก่น ต้มน้ำดื่มเป็นยาบำรุง เลือด บำรุงน้ำนมในสตรีขณะอยู่ไฟ นะครับ ส่วนที่เป็นผลนะครับ ผลที่ผมให้ดูครับ และรากใต้ดินนะครับ ใช้แก้ท้องเสีย ท้องบิด บิดแบบที่เป็นมูกเลือดออกมานะครับ ก็ใช้ตัวนี้ ได้นะครับ ส่วนที่เป็นรากนะครับ ท่านผู้ชม บางคนอาจจะเคยเห็นนะครับตะลุมพุกนะครับ เจอแบบนี้ตาม หัวไร่ไปนา ก็คือเขาเรียกตะลุมพุกนะครับ ผมไม่อยาก เด็ดลูกเขาออกมาให้ดูครับผมถ่ายที่ต้นเลย ครับ กลับมาที่เดิมครับ กลับมาที่กิ่งเนี้ย เดินเดินก็ระวังกลัวหนามให้อยู่ใต้น้ำนะครับ นี่ครับ สมุนไพรตะลุมพุกนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ศุภกานต์สมุนไพร ได้พาท่านมาชม สมุนไพรตะลุมพุกแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ